เวลาเราใช้ skill ที่ต้องลากนะครับผมให้ดูนะครับนี่หมุนได้หมดนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้แนะนำการตั้งค่านะครับเป็นการใช้จอยเกมมือถือนะครับเล่นเกม Pokemon UNITE นะครับกับมือถือ Android นะครับโดยมือถือที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น Realme 7 5G นะครับจอยที่ใช้ก็คือจะเป็นจอยตัวนี้นะครับจอยแนวยาวนะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราเข้าไปที่สนามซ้อมกันเลยนะครับเราจะตั้งไปเล่นไปนะครับผมเข้าสนามซ้อมมาแล้วนะครับผมจะเสียบมือถือเข้ากับจอยตัวนี้นะครับ ก็คือจะหน้าตาแบบนี้เลยแนวยาวๆเหมือนพวก PSP นะครับ เราจะเริ่มการ setup นะครับผมให้เรากดที่ Start นะครับ มันจะมีปุ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับเยอะแยะหมดไม่ต้องสนใจนะครับกดที่คำว่าใหม่ นี่นะครับมันจะเป็นการลบปุ่มไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วจะเหลือค้างอยู่ประมาณปุ่ม2ปุ่มนะครับไม่ต้องสนใจ กดที่อนาล็อกด้านซ้ายนะครับขยับทีหนึ่งสังเกตนะครับมันจะมีปุ่มสีแดงเป็นคันโยกอันนี้คืออะไรอันนี้คือปุ่มเดินนั่นเองนะครับเอามาไว้ที่ตรงนี้ ปุ่มเดินตรงนี้นะครับผม ทีนี้ ปุ่มไหนทำอะไรต่อนะครับอย่างปุ่มโจมตีธรรมดาเนี่ยผมใช้เป็น A นี่นะครับกด A ทีหนึ่ง เอา A มาวางตรงนี้เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วลองกดบันทึกก่อนกดตกลง นี่นะครับ ตอนนี้ครับเดินได้แล้วนะครับ A ก็คือจะเป็นโจมตีธรรมดานะครับ มาดูการใช้ skill บ้างนะครับผม skill เนี่ยอย่าง อันเนี้ยก็คือมันจะต้อง เล็งทิศทางด้วยนะครับเล็งแบบนี้ ก็คือให้กดอย่างนี้นะครับกด start แล้วสมมติว่าเราอยากใช้ปุ่มไหนในการใช้เป็น skill นะครับผมแนะนำนะครับก็คือใช้ปุ่มข้างบนนะครับ L1 L2 นะครับ R1 R2 แบบนี้อันไหนก็ได้นะครับผม ก็อาจจะเป็นผมลองใช้เป็นมันมีทั้งหมด3อันนะครับ1 2 3อันนี้เป็น ulti ยังไม่มานะครับอาจจะใช้เป็น L1 ก็ได้นะครับL1 ผมเอา L1 ก็คือขึ้นมาเป็น LB นะครับกด LB ขึ้นมาเอามาวางตรงนี้นะครับปุ่ม1เสร็จแล้วกดเข้าไปทีหนึ่ง นะครับแล้วเลือกคำว่า ผูกคันโยกซ้ายนะครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือการทำให้มันหมุนได้นะครับผม กดตกลง ลองกดก่อนนะครับกดบันทึกกดตกลงเหมือนกัน นี่นะครับ กด L1 แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะ หมุนได้ตามที่เราเล็งทิศทางเลยนะครับ คือมันจะเดินไปหมุนไป เวลาจะใช้ skill ก็แค่ปล่อยนิ้วเนี่ยอย่างนี้นะครับผม หรือถ้าเกิดใครใช้แบบนี้ไม่ถนัดนะครับ อยากใช้อนาล็อกขวาในการหมุนก็ทำได้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมกด start skill 2ตรงนี้นะครับผมใช้สมมติว่าผมใช้เป็นปุ่ม R1 นะครับ R1 ตรงนี้ ก็คือ RB เอา RB มาวางตรง skill 2ทีนี้ผมลองเปลี่ยนให้นะครับ กดเข้าไปที่ RB ทีนึง แล้วเปลี่ยนเป็นผูกคันโยกขวานะครับแล้วกดตกลง กดบันทึก ทีนี้เราจะปุ่ม skill 2เนี่ย เราจะใช้ คันโยกขวาก็คืออันนี้นะครับผมด้านขวาในการเล็ง skill อ่ะผมเดินให้ดูก่อน เดินอย่างนี้ กด skill นะครับ R1 ปุ๊บ แล้วใช้อันนี้ขวาเห็นไหมฮะ เล็ง ใช้อันนี้ คือกลายเป็นว่าถ้าแบบเนี้ย มันอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะมันต้องใช้ทั้งมือซ้ายเดิน มือขวาเล็ง แล้วก็ปล่อยอย่างนี้นะครับผม ก็เลยแนะนำว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าเราใช้แค่มือซ้ายมือเดียวน่าจะถนัดกว่านะครับ ก็คือให้เลือกเป็นผูกคันโยกซ้ายนะครับ อย่างตรงเนี้ยที่มี skill มาให้เลือก2อันเนี่ย ยังไม่ได้ตั้งใช่ไหมครับ เราสามารถตั้งได้นะครับงั้นเนี่ยใช้ปุ่มที่ยังเหลืออยู่นะอาจจะเป็นปุ่ม X กับ Y นะครับผม X X มาวางตรงไว้เวลาเลือก skill X กับ Y ตอนนี้มันยังไม่โผล่ขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ไว้ก่อน แล้วกดบันทึก เพื่อ save ที่เราตั้งไว้นะครับผม อย่างตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าพอเรา ใช้ skill แบบตั้งคันโยกปุ่มคันโยกขวาใช่ไหมครับ กดปุ๊บเดินแล้วก็ใช้นี่เล็ง มันดูแบบ กดเยอะครับ ก็เลยแนะนำว่าเนี่ยผมเปลี่ยนเป็น ตรง RB เนี่ยเปลี่ยนเป็นผูกคันโยกซ้ายแทนดีกว่านะครับ ก็คือจะถนัดกว่ากดตกลง กดบันทึก กดให้ดูใหม่นะครับ กด RB อันเนี้ยเล็งด้วยการใช้คันโยกซ้ายเลยนะครับ จะถนัดกว่า ทีนี้เวลาเรา cancel skill ทำยังไงใช่ไหมครับ cancel skill สมมติว่าผมง้าง skill มาแล้วอย่างนี้ เล็ง อยากจะ cancel กด A ครับ A ก็คือปุ่มธรรมดาโจมตีตรงเนี้ย แล้วแต่ว่าเราตั้งไว้ปุ่มไหน ก็คือจะเป็นการ cancel skill เหมือนกันนะครับ skill 2อยากจะ cancel กดโจมตีธรรมดาทีหนึ่งเนี่ยแค่นี้เองง่ายๆ ulti ก็เหมือนกันนะครับผมตั้งเหมือนกันเลยพอดีมันยังไม่ได้เรียนรู้นะครับ แล้วเหลือปุ่มอื่นนะครับ อย่างพวก กับฐานเนี่ยก็หาปุ่มอื่นที่ยังไม่ได้ใช้ อาจจะเป็นปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาก็ได้นะครับ หรือจะเป็นปุ่ม L2 ก็ได้นะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้ผมใช้เป็นปุ่มขึ้นแล้วกัน ปุ่มขึ้นก็มาวางตรง กับฐานนะครับ บันทึกมันตกลง กดขึ้น เนี่ยก็ติดทุกปุ่มนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จริงๆอนาล็อกขวาเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เราใช้กันแค่ที่บอกเนี่ยครับแค่อนาล็อกซ้ายในการเดินเท่านั้นเอง อย่างพวก แผนที่เนี่ย อาจจะใช้มือนะครับ ใช้มือในการเล็งแบบนี้จะง่ายกว่านะครับ ในการแบบเคลื่อนที่ต่างๆ บนรอบๆแมปเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับ กับตัวPokemon Unite นะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมแนวนี้ทำเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rov Pokemon Unite หรือว่า League of Legends นะครับ ตั้งเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจจอยเกมยังไงก็สอบถามได้เลยนะครับ ทางแชททางไลน์ที่โชว์นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ